ขอพี่น้องได้พบกับอาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวัตครับ
สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย งานการไม่ได้ทำไม่ได้ไปไหน วิ่งลอกอยู่กับพวกเรานะครับบางส่วนก็ไปช่วยพี่น้องที่ปากมูลซึ่งผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เคยอ่ะวันนี้ยังเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการที่แต่งตั้งโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ตั้งแล้วสรุปแล้วก็ไม่ทำอะไรให้กับเขาเขาจึงต้องมาทวงสัญญาแล้วก็เหตุบังเอิญเมื่อวานนี้เขาก็บอกเขาขอคืนพื้นที่ใช่ไหมครับสามสี่สี่จุดหกตารางเมตรเอาไปแล้วสะพานชมัยเมื่อตอนเช้านั้นพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับก็ไม่ได้นัดหมายกันเขาก็เลยมาขอคืนพื้นที่สะพานอรไทยเอาไปหมดเลยครับเมื่อเช้านี้ตอนนี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับสามสี่พันคนที่สะพานอรไทยนู้นแล้วเขาก็จะย้ายจากพระรูปทรงม้าไปอยู่ประตูนู้นเขาบอกเขาอยู่คนละข้างพันธมิตรเอาข้างหนึ่งเขาเอาข้างหนึ่งได้ยินไหมครับพี่น้องสู้ไม่สู้เดี๋ยวเสร็จเวทีนี้ผมก็จะไปขึ้นกับเวทีเขาอีกเพราะว่าเมื่อเย็นนี้เมื่อคืนนี้ก็ไปด่าให้เขาฟังว่าพี่น้องที่มาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเขาถึงให้เรามามีสสที่ไหนมาบ้างไหมผมถามเขาไม่มีแล้วมันหายหัวไปไหนหมดทำไมต้องให้ผมมาด่ามันอีกเออไอ้รัฐมนตรีอิสระสมชายบอกบ้านอยู่ปากมูลปากมูลเขามีมติแล้วเปิดเขื่อนมันยังหลับหูหลับตามันบอกให้ปิดเขื่อนตลอดไปมาคัดค้านกับพี่น้องอ่ะแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วครับวันนี้อยู่ตรงนั้นเนี่ยคิดดูสิครับเขาอยู่ตั้งเกือบหมื่นคนเห็นไหมครับตำรวจสักคนก็ไม่มีใครไปดูตอนนี้อยู่ข้างซ้ายข้างขวาหมดไปเก้าสิบกว่าล้านแล้วเขามานั่นสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะมาหลังประกาศพรบความมั่นคงอีกวันนี้ก็บอกที่อยู่ตรงนี้นะแหมสนใจกันได้สนใจเอาเอาเอาเป็นยังไงเป็นกันครับปีนรั้วลวดหนามเมื่อเช้านี้เรียบร้อยไปแล้วเอาสิเอากับเขาสิและอยากจะเอาอีกไหมไอ้จระกาเดี๋ยวจะหามาให้มึงอีกคนมันกำลังจะสิ้นลมกำลังจะหมดอำนาจวาสนามันก็อยากจะใช้สิ่งที่มันมีรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังนะครับเมื่อกี้ผู้อาวุโสก็สอนไปคนแล้วอย่างน้อยผมก็หัวงอกแก่กว่ามันก็จะสอนหน่อยเขาไม่ได้แค่มาบอกให้มันทำเขาบอกว่ามานี่ให้มันเอาแผ่นดินคืนมันยังไม่ได้ทำแค่มาบอกเฉยๆแล้วผู้บัญชาการตำรวจอ่ะคุณมีตำรวจตระเวนชายแดนอยู่คุณไม่รู้เรื่องหรือไงว่าเขามาเรื่องอะไร แล้วบอกมาบอกบอกเสร็จแล้วกลับบ้านเถอะสิกลับไปอยู่บ้านแกเอาไหมที่ขอนแก่นน่ะแกจะให้ฉันอยู่ไหมล่ะ ก็แผ่นดินนี้มันหมดแล้วอ่ะ แล้วจะไปสู้เพื่ออะไรถ้าเราไม่มาสู้เพื่อแผ่นดินแต่ที่แน่ๆวันนี้แผ่นดินตรงนี้ มันเป็นของเราแล้วมีจดหมายมาถึงผมในนายชัยพันธ์เวทีพันธมิตรสะพานมัฆวานประตูห้าทำเนียบรัฐบาลส่งไปรษณีย์มาถึงให้แสดงว่าตรงนี้มันบ้านเรานี่หว่า เออเก็บไว้เป็นที่ระลึกเห็นไหมไม่ต้องมีเลขบ้านด้วยบอกสะพานมัฆวานใครก็รู้แล้วว่านี่คือบ้านของพันธมิตร ไอ้ถนนสองเลนเนี่ย เอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ มันเล่นตลกอะไรเสียไปตั้งกี่ล้านทหารไม่ยืนปักแป๊กตำรวจยืนปักแป๊กปักแป๊กปักแป๊กตังก็ไม่จ่ายเขาพอตกเย็นมาเมื่อวานผมก็จะลองเพื่อนเอารถมาส่งจะลองขับรถดูที่สองเลนเปล่าแล้วครับมอเตอร์ไซค์ปิดหมดสามเลน มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วทำไมไม่ไปไล่เขาล่ะ เออ แล้วถามว่าปิดแค่ไหนปิดได้พันธมิตรสร้างความไม่มั่นคง วันนี้เสื้อแดงเขาก็มา ตกลงกี่ชั่วโมงครับมั่นคงเขามากันวันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วนี่เขาบอกเที่ยวหน้าเขาจะมาค้างคืนมั่ง และอ้างว่าต้องทำกับพันธมิตรเพราะว่าอะไรเพราะจะได้เท่าเทียมกัน พันธมิตรจะมาอยู่ที่นี่มาอยู่ในทำเนียบอ่ะโดนเขายิงเอายิงเอาไม่รู้กี่ลูก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวก็ลงตูมลงตูมระเบิดก็มีไม่ระเบิดก็มีเจ็บหัวล้างข้างแตกตายก็มี แต่ถามว่าเสื้อแดงมันมานะมันล่อเขาเอายิงเขาเอาอาวุธมาจากไหนเห็นไหม แล้วมันคนละเรื่องกันมึงดูที่เขาจะทำร้ายบ้านเมืองมันยิงเข้าไปในวัดพระแก้วเห็นไหม โชคดีว่ามันไม่ไปใครยิงล่ะเขาก็จับได้เขาบอกไอ้พวกนั้นทั้งนั้นแหละ แล้วมันยิงเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะมันจะให้ไฟดับทั้งเมืองมันยิงถังน้ำมันถังไม่ระเบิดเสาไฟก็ไม่ล้มเพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาวุธมันเพียบจับได้ แล้วไอ้ผู้บัญชาการตำรวจไปบอกว่าผมไปไม่เจออาวุธเลยไอ้หูกลางก็บอกว่าคนที่นี่ดีเรียบร้อยพูดกันรู้เรื่องเมื่อไรที่บ้านเมืองที่ผายไอ้หูกลางไอ้พวกเป็นพยานเนี่ยศาลต้องตัดสินมันใหม่ถือว่ามันเป็นพยานเท็จโดนก็หาเจ็ดปีต้องเอามันให้ได้ เรื่องหนึ่งที่ฝากพี่น้องปากมูลนิดหนึ่งที่เขามาเดือดร้อนเชื่อไหมครับคุณไม่รู้หรอกครับถ้าไม่ดูรายละเอียด มันบอกว่ายกเขื่อนปากมูลและน้ำจะไหลลงไปหาลาวเปล่าๆมีตารางชัดเจนมีแก่งประมาณห้าหกสิบแก่งที่เก็บน้ำไว้ไม่ว่าจะมีเขื่อนปากมูลหรือไม่มีน้ำมันไม่สามารถลงไปแม่น้ำโขงได้เพราะเป็นนั้นมีแก่งธรรมชาติมากมายมหาศาลที่จะเก็บน้ำไว้เพราะเขื่อนนี้ทำเพื่อผลิตไฟฟ้าและทำผิดที่เขาก็จึงมีมติว่าให้ยกเลิกการใช้ทั่วโลกนะครับที่ผิดพลาดก็ทุบทิ้งแต่นี่มันไม่ยอมวันนี้เราเอาหลักฐานมาทั้งหมดให้เห็นอย่างน้อยที่สุดพี่น้องจะได้พอเข้าใจคนอื่นว่าว่าทำไมเขาค้าน เอาความทุกข์ยากมาให้คน หกพัน กว่าครอบครัวกำลังมีกินทำเงินเสียหายให้กับราษฎรมีงานวิจัยแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบล้านต่อปีในขณะผลิตไฟฟ้าได้สามร้อยกว่าล้านหักต้นทุนสองร้อยกว่าล้านมีกำไรเก้าสิบเก้าล้าน มันน้อยกว่าที่ชาวบ้านก็สูญเสียมันจึงจำเป็นต้องยกเลิกการใช้เขื่อนปิดเขื่อนหรือทุบทุบเขื่อนอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับนี่ต้องเข้าใจเรื่องคนอื่นด้วยเขามีความทุกข์เขาจึงมาเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งกันทุกข์ของเราใหญ่ยิ่งมากกว่าเพราะทุกข์ของเราคือแผ่นดินเราหายไปเราจึงมาทวงคืน และสิ่งหนึ่งที่ประกอบกับสิ่งที่ผมพูด เขมรมันไม่ได้เอาแต่แผ่นดิน วันนี้นะครับผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกลูกมันไปเปิดให้ดู ใน YouTube นะครับใครไปเปิดดูได้สองปีมาแล้ว มันต่อสู้กับไทยทุกรูปแบบวันนี้เศรษฐกิจมันสู้ไทยไม่ได้พัฒนาสู้ไม่ได้ แต่มันขายอย่างเดียวคือนครวัดแล้วมันกำลังจะขายปราสาทพระวิหารให้คนไปเที่ยวและคนที่อยู่ข้างหลังของมันก็คือลูกพี่เก่าฝรั่งเศสและมีญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆอีกที่จะได้ผลประโยชน์เอาเงินหนุนเข้าไปวันนี้มันบอกว่าไอ้ที่เราลำฟ้อนกันอยู่นะครับ มันไปจดทะเบียนว่า เป็นศิลปะของมันซึ่งไทยเนี่ยมาลอกเลียนไป นี่คือสิ่งที่เขมรไปจดทะเบียนที่ยูเนสโกก่อนประเทศไทยครับ เหมือนกันมันมาเรียนจากเราเราสอนมันไปมันไปตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์เหมือนเราหมดเลยถ้าไม่พูดเป็นภาษาเขมรเมื่อกี้ผมให้เขาเปิดเผอิญมันไม่ออก ไม่พอนะครับเรื่องลำไทยท่าจีบท่าฟ้อนมันบอกนี่คือของเขมร เท่านั้นไม่พอครับ หนังใหญ่ครับทั้งหมด บ้านมันมีไหมเคยมีไหมมันบอกหนังใหญ่นี่คือต้นตำรับไปจากเขมรครับ นอกจากนั้นมันมาลักถ่ายภาพที่วัดพระแก้วไป ถ่ายไปหมดเลยในวัดพระแก้วระเบียงเรื่องรามเกียรติ์แล้วมันก็ไปตีพิมพ์เป็นภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษแล้วมันบอกว่าต้นฉบับที่วัดพระแก้วนั้นลอกมาจากเขมรดูเลยสิครับหน้าด้านขนาดไหน มันสร้างวัดหลังจากเรามันบอกบ้านมันมีวังและมีวัดพระแก้วประเทศไทยลอกวังและวัดพระแก้วมาจากบ้านมันอีก เอากับมันที่ไอ้ขี้โกงแบบนี้ และเพลงนะครับหลายเพลงที่เราแต่งนะครับที่เราแต่งของเราเองและเขมรเองไปแต่งเนื้อนะครับใส่เนื้อเขมรแต่ทำนองเดียวกับเราที่เป็นละครเป็นหนังหลายเรื่องมันบอกว่าไทยลอกมาจากบ้านมันทั้งนั้นเลย นอกจากนี้ ปันเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอื่นๆระวังนะครับพี่น้องที่เซิงทั้งหลายพี่น้องโนราพี่น้องอะไรเขมรจะยึดเรียบบอกว่าเป็นของเขมรหมดเลย และที่งี่เง่าที่สุดบ้านเราไม่มีคนที่มีความรู้เหล่านี้ไปตอบโต้กับเขาเพราะมันโต้กันด้วยภาษาอังกฤษใน YouTube คนเขมรไปอยู่อเมริกาคนเขมรไปอยู่ฝรั่งเศสมันตอบโต้กันเป็นระดับเลยแล้วมีงานของเขมรนี่เยอะแยะมากมันเอารูปที่มันของเราเนี่ยนะครับไปใส่แล้วมันบอกยึดว่านี่คือรากเหง้าของเรานี่ถ้าพูดนานๆฝรั่งมันไม่รู้เรื่องมันก็อาจจะเชื่อแล้วมันจะได้ไปเที่ยวเขมรไงครับไปดูรามเกียรติ์ที่เขมรไปดูลำไทยเขมรเพลงบางเพลงนะครับ เพลงเชิดจริงเพลงอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ชื่อเพลงยังเป็นชื่อไทยอยู่เลยมันใส่เนื้อเขมรมันบอกว่ามันเป็นคนคิดเอง เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าอันตรายนะครับกระทรวงวัฒนธรรมทำอะไรอยู่ นะครับกรมศิลปากรนะครับกรุณาด้วยดูแลเรื่องพวกนี้ก่อนที่เราจะตามหลังเขมรและสู้มันไม่ได้ในเรื่องทางวัฒนธรรมมันเตรียมไว้ตลอดและนานแล้วและมีลูกพี่ที่มีความรู้และ หนุนหลังมันอยู่เพราะนั้นอย่าวางใจ เรื่องของเรื่องก็คือเราก็ไม่อยากว่าคนของเรา เมื่อเช้านี้เผอิญไม่อยากจะได้โต้กันเองท่านหมอเขียวพูดได้ดีมากสอนดีมากแต่นายชัยฟันชัยพันธ์เป็นเด็กดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังอาจารย์ทั้งหมดเชื่อบางเรื่องเพราะฉะนั้นถ้ามันโง่เราก็ต้องว่ามันโง่อะ และจะบอกว่ามันดีได้ยังไง และที่ด่ากันบางคนก็ด่าเป็นไอ้ไอ้ไอ้อะไรเอี้ยเอี้ย ที่จริงมันไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้หยาบหรอกครับ ไอ้เอี้ยไอ้ตะกรวดอะไรเนี่ยมันเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันเคยขโมยเป็ดขโมยไก่กินชาวบ้านเขาเลยตั้งชื่อมันว่าไอ้ตัวเอี้ยกับตัวตะกรวดเขาไม่ได้ด่ามันนะเขาตั้งมันพอตั้งไปตั้งมาไอ้คนชุดหลังเนี่ยไปขโมยทรัพย์ขโมยของเขาไม่รู้จักทำมาหากินเขาบอกไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้คนเนี้ยมันเปรียบเทียบกับไอ้สัตว์สี่เท้านั่นน่ะมันน่าจะเป็นไอ้ตัวเอี้ยตัวตะกรวดเลยกลายเป็นคำด่าของคนภาคกลางไปมันไม่ได้หยาบแล้วนะครับมันเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งเราก็เลยดันไปเปลี่ยนไปว่ามันเป็นวรนุชที่จริงมันเป็นตัวเอี้ยของมันอยู่นานแล้ว ใช่ไหมไปเป็นวรนุชมันก็ยังตัวเอี้ยเก่านั่นแหละ ไปถามคนเชียงใหม่ คนเชียงใหม่เขานะครับโกรธกันเนี่ยโอ้ย มันเลยเขาด่าว่าอะไรนี่ไอ้วอก โกรธไหมครับเจ็บไหมไอ้วอกรู้เปล่าอะไรครับเขาว่าคุณไอ้ลิงไอ้คนภาคกลางไปนะ <laughs> ขำว่าไอ้ลิงเจ็บจี๊บหายเลย เห็นไหมแล้วเราไปด่าเขาเอี้ย แล้วคนเหนือเขาไม่รู้ตัวอะไรว่าตัวเอี้ยเขาไม่เคยเห็นอ่ะเขาก็ขำมึงด่าอะไรกูเอี้ยเออเขาก็ไม่โกรธเพราะนั้นไอ้คำแบบนี้บางทีก็ว่าเหมือนกับด่ากันบางทีก็มันเปรียบเทียบคือพูดง่ายๆนะครับมันเปรียบเทียบคนไม่ได้เพราะว่าคนเราคือความเป็นมนุษย์ใช่ไหมเมื่อเป็นไม่ได้เขาบอกมึงเหมือนสัตว์แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือตัวนี้ครับ เขาร้องเรียนมานะครับเขาบอกให้ผมช่วยบอกด้วยขอความเป็นธรรมหน่อย คนกับควายใครเล่าเป็นคนผิด คดโกงทุจริตกันทั่วหน้า เปรียบคนเป็นควายตลอดเวลา โง่เง่าหมูหมาทำไมไม่ว่ากัน ว่าควายก็ควายเป็นสัตว์ซื่อ ไถนาถือกระบือมัดมั่น ปลูกข้าวเลี้ยงคนมาชั่วกัน มาว่ากันเป็นควายน่าอายไอ้คนเห็นไหมควายมันเลยด่าพวกควายมันบอกเวลาด่าไอ้คนที่ควายโกรธน่าดูเลยเขาบอกกูยังซื่อเว้ยตายแล้วยังเหลือเขาเพราะยังประมูลพวกเองเหลือกะโหลกเจอกะโหลกคนแม่งยังวิ่งหนีเลยเออเห็นไหมวันนี้เขาควายสวยๆขายกันเป็นหมื่นนะครับ แล้วเราก็ชอบนะใช่ไหมเดี๋ยวคำหนึ่งก็ไอ้ควายไอ้ควายผมเนี่ยสงสารมันจริงๆเลยไม่ค่อยใช้คำนี้เพราะมันกระเทือนมาเนี่ยมันจงแต่งเลยส่งผมให้มาเขียนกลอนบอกหน่อยอย่าด่ามากนักทุกวันเลยเดี๋ยวก็ไอ้ควายไอ้ควายอะไรเนี่ยควายเขาบอกเขาสัตย์ซื่อนะครับไม่เหมือนไอ้คนที่มันอยู่ในทำเนียบเนี่ยครับมันนอกจากโง่แล้วมันยังยิ่งกว่าไอ้ไอ้ไอ้คนนั่นแหละครับตัวที่ผมพูดเมื่อกี้ ถามว่าแล้วเวลาผมพูดผมว่าแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกผิดไหม ไม่หรอกครับผมรู้สึกว่าผมได้ช่วยปลดปล่อยไม่ใช่แค่ผมนะครับปลดปล่อยไอ้สิ่งที่มันอยู่ในหัวใจพี่น้องนะออกไปด้วยมันยิ่งกว่าคำที่เราด่ามันอีกละมันอยู่ในใจมันอัดอั้นจนพูดไม่ถูกว่ามันเลวขนาดไหน และสิ่งที่เขาทำกับคุณวีระ เขาทำโดยเจตนา เขาทำโดยจงใจส่งไปให้เขมรฆ่าโดยตรง ถ้าเขาคิดจะช่วย ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับที่ถูกจับครั้งแรกเขาช่วยได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ทหารตำรวจก็ได้เอาตัวกลับมาได้ทันทีแต่เขาไม่ทำและผมถามว่าคุณพนิษฐ์ เป็นสสของใครสสของประชาชนทั้งประเทศ คุณพาเขาไปไปด้วยกันไม่ว่าจะด้วยอะไร แต่คุณไปทิ้งคนอีกสองคนติดคุกอยู่ในเขมรแต่วันนี้คุณกลับมาเสวยสุขแล้วไม่ออกมาพูดอะไรถึงเขาไปลาออกไปเสียไปเพราะผมจะลงแข่งให้สุเทพเขตคุณนี่แหละ ชอบท้าดีนักพนิษฐ์ลาออกไปยังไม่ยุบสภาเอาชัยพันธ์นี่แหละครับ จะลงแข่งกับสุเทพเทือกสุบรรณลาออกจากที่นู่นมาลงแข่งดูสิใครจะเลือกกัน จะท้าอยู่ใหญ่ช้าแล้วจงใส่ช้างออกมา ถ้ามีกล้าสู้หลบหน้าจงเอาหัวซุกแผ่นดินไปเสีย ท้ากระทั่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสักคุณบอกเป็นนายกของแผ่นดินนี้ไปเลยปัตตานีเดินด้วยกันสองคนชัยพันธ์ให้เขาเลือกเลยเขาจะเอาใคร เดินได้ไม่เกินกิโลแล้วครับไม่ตายให้มาตืบเลย แต่ชัยพันธ์ไปมาแล้วผมไปยะลาปัตตานีไปทำวิจัยไปได้หมดแล้วครับ เพราะเรามีแต่เพื่อนมีแต่มิตรและเราหวังดีกับเขาทุกคนและเราเข้าใจด้วยว่าเขาอัดอั้นอึดอัดอะไรมั่งกับพี่น้องภาคใต้ นี่คือสิ่งที่พวกเรามารวมกัน และวันนี้ที่เขาทำกับเรา เพราะเขาไม่มีประเด็นอะไรมาเถียงเราแล้ว ทั้งหมดมันจบสิ้นเพราะว่ามันโกหกคนทั้งแผ่นดินจนเขาจับได้แล้ว มันจึงหาเรื่องให้เราวอกแวกวอแว กูเอาถนนคืน ไม่ได้ถนนกูก็ขอส้วมอ่ะส้วมไม่ได้กูก็ขอหัวสะพานสักนิดเดียวก็ดี มันยิ่งกว่าเด็กอีกก็คือพูดง่ายๆว่าเอาตีนขีดมึงอย่าข้ามเขตกูนะเออมึงเอากูไปกูเอามึงคืนนะเออมันปัญญาอ่อนไหมล่ะ เออวันนี้มันอยากจะเล่นกูก็เล่นมึงเอากูคืนใช่ไหมตอนกลางวันตอนกลางคืนกูก็เอามึงคืนเห็นไหมครับถนนนี้กลางคืนไม่เห็นมีใครมาปิดผมถามเอามาทำอะไรตำรวจที่มายืนยืนเนี่ยปิดได้ทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า เอาปิดให้หมดที่กลางคืนน่ะพอรถมาเต็มคนเต็มเขาก็ยืนเฉย นายไม่สั่งอะไรเขาดีนะครับเขาไม่ทำแต่วันข้างหน้า คนที่จะสั่งตำรวจ ต้องเป็นประชาชนตำรวจต้องขึ้นกับประชาชนยุบบอกให้หมดไปขึ้นกับจังหวัดจังหวัดผู้ว่าเป็นคนเลือกตั้งเราเลือกกันเองเพราะฉะนั้นผู้ว่าที่เราเลือกสั่งตำรวจในจังหวัดได้ใครไม่ดีไล่ออกไป คนดีสตาร์ทเลยครับเงินเดือนสองหมื่นมีบ้านหาเมียให้ด้วยปืนเปินเป็นของเราหมดแต่ใครโกงไล่ออกไม่ย้ายไปไหนเลยไล่ออกไล่ออกอย่างเดียว ไปกวาดขยะเพราะฉะนั้นตำรวจก็จะเป็นตำรวจที่ดีสิ้นปีใช่ไหมครับมีโบนัสให้อีกตำรวจที่ไหนดีนะครับเท่ากงเท่าแก่เขารวมขันได้โบนัสปีละล้านถามว่าตำรวจอยากจะเอาไหมไม่ต้องไปโกงใครไม่มีเมียแถมหาให้อีกจะหาได้ที่ไหนล่ะครับท่านตำรวจทั้งหลาย เห็นไหมให้สวัสดิการอย่างนี้แล้วคุณจะต้องไปโกงอะไรเขาอีกจะต้องไปหาให้นายไหมไม่ต้องเพราะทุกวันนี้ประทานโทษถามเลยครับโรงพักที่ดีๆจักรวรรดิที่ไหนต้นไหนห้วยขวางแย่งกันหัวขวิดเพราะอะไรครับเพราะเงินมันเยอะทั้งซ่องทั้งบ่อนใครไปอยู่ที่ไหนมีซ่องมากบ่อนมากแย่งกันไปอยู่ใช่ไหมครับเพราะเงินใช่ไหมครับ ใครปฏิเสธแล้วครับคุณเขียนเองละงานของคุณตำรวจเขียนเอง นี่คือความอัปยศ นี่คือความหมดสภาพของรัฐบาล แล้วเราอย่าไปหลงกลมันมันอยากจะให้เรากำลังพูดพูดเสียสมาธิให้ให้มันจะมาเอาคืนอีกแล้ว ผมไม่สนใจไม่เสียสมาธินะครับแล้วใครว่าจะพูดจาหยาบจะด่าเขาบาปไม่เป็นไรรับบาปคนเดียวว่าครูจะด่ามันอย่างเงี้ยพอด่ามายี่สิบปีแล้ว แล้วก็บอกได้แล้ว ว่าพอกันทีเพราะว่าถ้ายังอย่างนี้อีกแล้วเรายังคิดว่าจะไปเลือกตั้งกันอีกนะครับ มันก็จะกลับมาไอ้ตัวเอี้ยเอี้ยแบบเก่า นะครับพี่น้องพัทยานาเกลือครับมากันเป็นกระตักเลยและกำลังมากันอีกเยอะแยะนะครับยินดีต้อนรับครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องทำความเข้าใจร่วมกันก็คือ ใกล้ถึงเวลาแล้วครับยิ่งมันกระชับพื้นที่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะเอาพื้นที่คืนได้ พี่น้องรัฐวิสาหกิจจะมานะครับแล้วเราก็บอกว่าเรามีประตูว่างอีกประตูหนึ่งประตูนี้ ประตูโน้นเขาเอาคืนไปเดี๋ยวเราก็ไปเอาคืนมาอยากจะเล่นเจ้ารอเอาเถิดก็เล่นกันสนุกดี มึงมีรถยกใช่ไหม เราไม่มียกหรอกแต่เราจะใช้คนยกไอ้แท่งหินขี้ประติ๋วแค่นี้ไม่ยี่ละหรอกครับ ไอ้รั้วหีบเพลงนี้ก็เหมือนกัน ไอ้รั้วตรงนี้ก็เหมือนกันคุณไปดูที่นู่นสิครับเขายอมเจ็บนะครับพี่น้องเขาเอากระสอบเอาไม้อัดปูปั๊บทับไปไอ้รั้วก็แบนหมดแล้วเขาก็เดินเข้าไปได้วันนี้บุกถึงไปจ่อหน้าประตูสะพานอรไทยเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ เขาบอกอยากตีให้ไปตีกับเขานู่นประธานโทษไม่ได้ยุนะพี่น้อง แต่เขาพร้อมครับพวกนั้นเขาเจอมาเยอะแล้วและทำเนียบรัฐบาลเขาก็ปีนมาก่อนพวกเราอีกครับประธานโทษ พรุ่งนี้ถ้าไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะได้เจอกันพี่น้องบอกอยู่ไม่ไหวแล้วพี่น้องจะไม่เหมือนเราเพราะพี่น้องอยู่นานไม่ได้ยาวไม่เป็นครับพี่น้องก็บอกเป็นไรเป็นกันพรุ่งนี้คอรอมอไม่รู้เรื่องเจอดีแน่นอนฝากมาบอกอย่างนี้แหละครับ แต่ของเราก็อยู่ยาวอยู่เย็นๆแล้วอยู่กันเป็นก็ด่ากันไปอย่างนี้แหละครับผมก็จะพยายามนะครับเก็บเสียงวันอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องเรียกร้องเยอะนะครับทั้งต่างต่างประเทศทั้งอะไร ส่งมาว่าให้ขึ้นเยอะๆผมก็ได้ตามสมควรแก่อัตภาพนะครับแล้วก็ช่วยพูดในสิ่งที่พี่น้อง อึดอัดอยู่ในใจพี่น้องใต้บอกมันมันอาจารย์ไรจังหูเออมันอย่างนั้นนะพี่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองคือสิ่งที่ เรา ใจดวงเดียวกันล้อมรวมกันและเราจะสู้ด้วยกันจะสู้ที่นี่สู้ตรงนี้สู้จนตายถ้ามึงไม่แก้หรือมึงไม่ออกไปและเราไม่มีรัฐใหม่ที่เป็นของประชาชนกูก็จะสู้ต่อไปใช่ไหมครับ พี่น้องมีอะไรที่บริจาคนะครับเช่นน้ำอ๋อรู้สึกน้ำจะมีคนเอามาให้แล้วส่วนหนึ่งเพราะพี่น้องที่นู่นย้ายถาวรครับจากพระรูปจงม้าไปอยู่หน้าทำเนียบด้านทิศตะวันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะย้ายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับก็มีน้ำบางเรื่องผมก็เอาไปส่งแล้วชุดหนึ่งถ้าใครมีอะไรอาหารการกินนะครับจะส่งเสริมข้าวเข้าตอนนี้เสบียงก็หมดแล้วพูดง่ายๆเขาจึงจำเป็นต้อง จะอะไรนะครับจะเข้าตีเมืองจันทร์นะครับทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วโอเคตายเป็นตายเข้าไปตายในเมืองจันทร์ เราต้องให้กำลังใจกันนะครับ ความเดือดร้อนของแต่ละคนไม่เหมือนกันม็อบแต่ละชุดไม่เหมือนกันไอ้แดงนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ได้ว่าแดงทั้งหมดนะไอ้หัวโจกแดงที่มันหลอกพี่น้องมามันต้องการทำลายบ้านทำลายเมืองเผาบ้านเผาเมืองแล้วมันจะเปลี่ยนปกครองประเทศอีกแบบหนึ่งคนละเรื่องกันแต่เราบอกกูอยากอยู่อย่างนี้ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมแล้วอยู่ในแผ่นดินที่ร่มเย็นอย่างนี้แต่ระบอบที่ข้างล่างกูจะเปลี่ยนระบอบข้างล่างที่มันเป็นประชาธิปไตยที่ประชาชนกำหนดอนาคตตนเองครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับปรบมือให้กับอาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวะครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา พี่น้องครับ อาจารย์ชัยพันธ์เองท่านเป็น องค์กรพัฒนาเอกชน ที่เป็นนักต่อสู้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอดยี่สิบกว่าปีครับพี่น้อง รัฐบาลก็ใช้เขา เมื่อสองสามวันก่อนยังประชุมอยู่ในทำเนียบครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คืออาจารย์ชัยพันธ์บอกว่ารัฐบาลนี้มีแต่ประชุมแต่ไม่ได้แก้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ทุกข์ยากอยู่ด้านโน้น มีใจก็แบ่งปันมีข้าวก็แบ่งข้าวมีน้ำก็แบ่งข้าวอย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนทุกข์ยากที่อยู่ในแผ่นดินเดียวกับเรานะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่หมีดูเวลาแล้วบ่ายๆนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว พี่น้องก็ไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหนนะคะ ทดสอบเสียงกันนิดนึงนะคะ เรียกพลังความเชื่อมั่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พันธมิตรเราต่อสู้มานานหลายปีและเราก็โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ เพราะฉะนั้นจะฝากเสียงนี้บอกไปยังรัฐมนตรีที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ว่าขอความกรุณาอย่ารังแกประชาชน เพราะว่าถ้าถึงบทโหดแล้วคุณจะได้รู้ว่าใครโหดกว่ากัน
แม่
แล้วพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำมาหากินโดยสุจริตไม่เคยโกงใครไม่เคยแบมือขอใครกินไม่เคยประจบสอพอไม่เคยใช้ลิ้นเลียใครเนี่ยคุณอย่าไปรังแกเขา เพราะว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ารังแกกดดันเขามากๆเราไม่รับประกันว่าเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าเขาจะรวมตัวกันจับคุณโยงลงไปในคลองแล้วจะหาว่าไม่เตือน